สวัสดีค่ะทุกคนเรา Kimi Fukuyume นะคะ วันนี้เราจะมาในเรื่องคิมิรีดนะคะ ก็คือ มาอ่านนิยาย affair รักเล่นกล ตอนจดหมายจากเสียงเพลงนะคะ ก็มันก็จะอยู่ใน affair EP 4นั่นเองนะคะ เอาล่ะ เราก็ขอ spoil EP 4นะ ถ้าใครไม่อยากฟัง spoil ก็ข้ามได้นะจ๊ะ ทุกคนจ้ะ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มอ่านจดหมายของเขานะคะ เนี่ยค่ะตามรูปเลยนะคะ จดหมายนี้แหละ ตามรูปที่ให้มานะคะ จดหมายของ คุณเสียงเพลงนะคะ ที่ทิ้งไว้ให้ก่อนลา ก็คือก่อนออกจากชีวิตของวันวิวานั่นเองนะคะ ก็เริ่มเลยดีกว่า ถึงวันวิวา ถ้าคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ แปลว่าคุณตื่นแล้ว นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่เขาตื่นตีสี่และตื่นก่อนคุณ เพราะถ้าตื่นทีหลัง เขาคงไม่มีโอกาสได้วางจดหมายแล้วเดินจากคุณไป ใช่ เขาไปแล้ว ไปอยู่กับน้าเพนนั่นแหละ คนเราก็ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง คุณอย่าโทษพ่อแม่ของคุณเลย ท่านมีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบลูกคนอื่นนะ ก็อย่างว่าล่ะ ลูกสาวตัวเองทั้งน่ารักและเก่งนี่นา การมีเขาอยู่มันทำให้คุณไม่เจิดจ้า เขาเข้าใจดี สักพักสักหน่อยนะคะแบบนี้ ต่อ บางทีการที่คุณไม่เคยได้เฉิดฉายให้คนอื่นๆได้เห็นว่าตัวเองมีดีแค่ไหน คงเป็นเพราะว่ามีเขาอยู่ ตามบทบาทแล้ว คุณต้องเกลียดเขา หมั่นไส้เขานะ ไม่ใช่มารักเขาอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ เขาอยากให้คุณทำเพื่อตัวเองบ้าง ลองหาความฝันของตัวเองดูว่าอยากทำอะไร เขายังคงยืนยันว่า ถ้าคุณบอกเขาว่าตัวเองเรียนเก่ง มีมันสมองที่ฉลาดจนสามารถพิชิตประกาศนียบัตรมาได้มากมายขนาดนี้ เขาจะยินดีกับคุณ แป๊บนึงนะจ๊ะโห ต่อเลยนะคะ หลายวันมานี้ที่เขาแง่งอนใส่คุณ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเขาโกรธที่คุณปิดบัง กลัวว่าเขาจะรู้สึกไม่ดีที่เห็นว่าคุณเก่ง และคุณถึงกับใช้ประโยคคมๆอย่าง ดีได้แต่อย่าเด่น จะเป็นภัย มาทำร้ายกัน นั่นมันใจร้ายมาก เขาเอาแต่คิดว่าทำไมคุณถึงคิดกับเขาแบบนั้น กลัวเขาจะอิจฉาคุณมากขนาดนั้นเลยหรอ แต่ในความเป็นจริง เขาอยากให้คุณรับรู้นะว่า ต่อให้คุณเด่นกว่านี้ เก่งกว่านี้ เขาก็ยังจะรักคุณ รักคุณไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะกี่เดือนกี่ปี ถ้าบอกว่าตลอดไปจะเชื่อไหม และขอโทษที่ชอบบอกว่าคุณโง่ เขาเชื่อนะว่าคุณจะเป็นหมอได้ มันไม่ยากเลยกับมันสมองอันแสนฉลาดของคุณ แต่เขาอยากให้คุณเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็น ไม่ใช่อยากเป็นเพราะเขาพูดว่าชอบ ดังนั้นคิดทบทวนดีๆว่าตัวเองอยากเป็นอะไรแล้วทำมัน เขาว่ากันว่าถ้าเราชอบอะไรให้พาตัวเองเข้าไปพัวพันกับสิ่งนั้น เช่น คุณอยากเป็นหมอ คุณต้องหมั่นไปโรงพยาบาล คลุกคลีกับคุณหมอ ซึมซับบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะนำพาคุณไปถึงจุดนั้นเอง ยิ่งเขียนยิ่งดูเหมือนสั่งเสีย เอาเป็นว่าเขาเป็นห่วงคุณนะ ทำในสิ่งที่อยากทำ และเป็นวันวิวาห์ที่สดใสก็พอแล้ว ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีก เขาก็ยังจะรักคุณ เขาก็จะยังรักคุณ โอเค แต่ถ้าไม่ได้เจอกันอีก เขาก็อยากให้คุณรู้ว่าเขารักคุณ ลาก่อนนะเพื่อนรัก ก่อนจากไปเขาจูบริมฝีปากคุณด้วย เขาตั้งใจจะลองทำสักครั้งเพื่อเอาชนะที่คุณรู้ตัวตลอดเวลา และคิดว่าคราวนี้เขาทำได้นะ น่าเสียดายที่คุณไม่รู้ตัว เขารักคุณลาก่อน จบแล้วนะคะทุกคน กับจดหมายของคุณเสียงเพลงที่ให้กับคุณวันวิวานะคะ แล้วพรุ่งนี้คุณก็ไปต่ออีกทีนะคะว่าในจดหมายนี้จะอยู่ในซีรีส์ Affair the Series หรือเปล่า เอาล่ะ เรารอลุ้นกันเถอะนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ เราเจอกับคิมิริตอนใหม่อีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย